ความสำเร็จของการสร้าง ตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องใช้ความต่อเนื่องนะครับ คุณทำธุรกิจแฟรนไชส์ไปเปิดร้านวันแรกขายได้ไหมมันอาจจะขายไม่ได้ ถูกไหม วันที่สองขายได้ไหม อาจจะขายไม่ได้ วันที่สามเป็นไงครับ ขายต่อไหม ขายต้องขายเพราะ ลงทุนไปแล้ว ถูกไหมครับเพราะลงทุนไปแล้ว แต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะเราไม่ได้ลงทุนบนโลกออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงการลงทุนบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องเดียวกันครับ มันต้องใช้เวลาความต่อเนื่อง เราอาจจะจำเป็นต้องโพสต์ทุกวัน โอเคนะครับ ในส่วนของเวลาเราทำช่อง TikTok อย่างแรกครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจไทยที่เป็นแฟรนไชส์ก็ดีหรือไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ อย่างแรกถ้าเราอยากจะทำให้ช่องเนี่ย ประสบความสำเร็จในการจะสร้างรายได้ ช่วยในการขยายธุรกิจหรือหาลูกค้าเพิ่มได้ ความจำเป็นอย่างแรกคือ กลุ่มเป้าหมาย เราชัดหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะคิดครับว่าเอ๊ะ TikTok เองเนี่ยมันแค่คน เป็นเด็กๆหรือเปล่านะครับ ใช่ฮะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นครับ แต่ปัจจุบันนะครับ อายุ average ช่วงอายุเฉลี่ยของคนใช้ TikTok เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบสี่ สามสิบห้า ปีครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีบริบทในการขับเคลื่อนสังคมเป็นอย่างมาก มีบริบทในการขับเคลื่อนธุรกิจเป็นอย่างมาก เมื่อกลุ่มเป้าหมายเราชัดแล้ว เรารู้ว่าเราจะขายใคร เราทำธุรกิจให้ใคร อยากให้ใครดู ประเด็นต่อมาครับ brand character นะครับ ใน TikTok เนี่ยแข่งขันกันเยอะมากนะครับ เหมือนเงี้ย เราเห็นชานมเนี้ยชานมก็เต็มไปหมดเลย ถูกปะวอฟเฟิลก็เต็มไปหมดเลย หรือสถาบันสอน ต่างๆก็เต็มไปหมดเลย แล้วเรามีความแตกต่างจากคนอื่นยังไง brand character หรือลักษณะเฉพาะตัวเฉพาะตนของเรา เป็นยังไง ต้องกำหนดนะครับกำหนด brand character ของเรา อยากจะให้คนย้ำนะครับ อยากให้คนจำเราในรูปแบบไหน ยังไง แฟรนไชส์ของเราอยากให้คนเห็นภาพอย่างไร พื้นที่บน TikTok เป็นพื้นที่ที่เราสามารถสร้างตัวตนทั้งในเชิงของ Business และในเชิงของ Personal ครับทำธุรกิจท่องเที่ยวควรทำคอนเทนต์แบบไหน คนลงโฆษณาแบบไหน ควรจะจัดลำดับของตัวรูปภาพยังไง ทั้งหมดนี้ครับ เป็นเรื่องที่เราต้องกำหนด brand character ของเราให้ชัดเจน สิ่งที่ต้องทำต่อครับก็คือในช่องเราครับ มันมี สามสี่ ปัจจัยต่อไปนี้ที่เราต้อง ผมใช้คำว่าใส่ข้อมูลให้ถูกต้องตั้งค่าให้ถูกต้อง เริ่มจากรูปภาพนะรูปภาพเป็นแบรนด์ของเราไหม อยากให้คนจำแบบไหนนะครับ ชื่อครับ ชื่อช่องนะฮะมันสื่อถึงธุรกิจเราไหม สื่อถึงสิ่งเราที่เราทำไหม สื่อถึงนามสกุลของเราไหมคำว่านามสกุลไม่ใช่นามสกุลแบบเจติรัตน์จินดามณีนะนะครับ แต่นามสกุลหมายถึงสิ่งที่เราทำเช่นนะครับ อาจารย์เกียรติน้องน้ำตาลสอนหาเงิน นั่นหมายความว่าคนเข้ามาแล้วเขาเข้าใจได้เลยว่าช่องนี้เกี่ยวกับสอนหาเงินอ่ะกำหนดชื่อของช่องให้ชัดเจนนะครับ และใส่รายละเอียดนะ ในรายละเอียดคุณเข้าไปดูนะครับ ตัวที่เป็นตัว at นะครับ ตัว at ก็ใส่ไปนะครับ ไม่เป็น user หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่นะนะครับ ไม่เป็น user อย่างนั้นมันไม่ชัดเจนนะครับ รายละเอียด detail ใส่ให้ครบนะครับ เมื่อเรากำหนด brand characteristic นะครับ สิ่งที่เราจะได้ต่อเชิญครับ นั่นคือการที่เราต้องวางแผนในการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ใช่แค่เราเอาหน้าเรามาอยู่หน้ากล้อง แต่ aim ของมันคือการที่เราต้องสร้าง community สร้างชุมชน ให้กับคนที่สนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาไว้รวมกัน ในชุมชนจะเกิดขึ้นได้นะครับ จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อเราเซิร์ฟหรือนำเสนอ value content ให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ content value มี สอง มิตินะนะครับ มิติที่ หนึ่ง คือสิ่งที่เราสร้างไปสร้างไปในกลุ่มนะครับ อีกคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่งครับก็เรียกว่าเป็น user generate content ขึ้นมานะครับ ประเด็นต่อมาสิ่งที่ต้องทำก็คือการที่เราต้อง communicate หรือสื่อสารกับกลุ่มผู้คนที่อยู่ในกลุ่มของเรา ที่อยู่ในช่องของเรานะครับ เขามากด love ขอบคุณเขา เขามาคอมเมนต์ขอบคุณเขานะครับ โอเคไหมและอีกสามอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการ collaborate การจับมือกันนะนะครับ การจับมือกันนะครับ สุดท้ายครับความสำเร็จของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องใช้ความต่อเนื่องนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำแค่หนึ่งวันสองวันสามวันนี้ทำไมมันไม่เห็นผล มันก็ไม่ได้เห็นผลหรอกครับ เพราะเอาก็จริงๆนะครับ วันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจแฟรนไชส์ไปเปิดร้านวันแรกขายได้ไหม มันอาจจะขายไม่ได้ ถูกไหม วันที่สองขายได้ไหม อาจจะขายไม่ได้ วันที่สามเป็นไงครับ ขายต่อไหม ขายไหม ขายต้องขายเพราะลงทุนไปแล้ว ถูกไหมครับ เพราะลงทุนไปแล้ว แต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะเราไม่ได้ลงทุนบนโลกออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงการลงทุนบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องเดียวกันครับ มันต้องใช้เวลาความต่อเนื่อง เราอาจจะจำเป็นต้องโพสต์ทุกวัน ประเด็นต่อมาครับ ก็คือการสร้าง Creative Content การสร้างคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ เออ คอนเทนต์ที่สร้างสรรค์เป็นยังไงนะครับ ช่อง Good Sunday Coffee Bar เมื่อเช้าเขาอยู่ฝั่งกระโนด ร้านนี้ขายกาแฟสด แต่พูดถึงการขายขายกาแฟสดน้อยมาก แต่บรรยากาศที่อยู่ในร้านทำแก๊ก ผมใช้คำว่าแก๊กนะ ถ่ายแก๊กเล่นสนุกสนานกันในร้าน เยอะมาก คนติดตามเป็นแสนเลย ถามว่าขายได้ไหม ขายได้ ถูกไหม ขายสินค้าก็ขายได้ ขายมุมต่างๆ ที่คนอยากจะไปนั่ง อยากไปถ่ายดูได้ไหม ถูกไหม กระบวนการต่อมาครับ สิ่งที่เราต้องคิดนะฮะ ในโหมดของช่องทาง TikTok ปัจจุบันนะครับ เวลาเราทำคอนเทนต์ ให้ลองใช้หลัก สาม อี ไปใช้นะฮะ สาม อี นะครับ มีอะไรบ้างครับ E แรกคือ Entertain ต้องมีความสนุกก่อนครับ ต้องมีความบันเทิงก่อนครับ ต้องมีความหลั่นล้าก่อนครับ รอยยิ้มสามารถเปิดใจให้คนไปทำทุกสิ่งทุกอย่างต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดด้วย Entertain เปิดด้วยความสนุก เปิดด้วยความสนุกสนาน ตามด้วย Educate สอดแทรกความรู้เล็กๆน้อยๆ เมื่อใส่ความรู้แล้วค่อยมาทำตัว e-commerce หรือการซื้อขาย ในช่องทางครับ เราไม่ควรขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทาง TikTok นะนะครับ ถ้าจะขายคุณไปลงโฆษณาแอดยิงขายไปเลยนะครับ แต่ถ้าทำคลิปวิดีโอนะครับ ทำคลิปขายเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วครับ ที่เหลือ entertain educate entertain educate entertain ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ educate ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมาย และมันเป็นการสร้าง community สร้างชุมชนให้กับพวกเรา ที่ไหนมีชุมชนที่ไหนมีผู้คนที่นั่นมีการซื้อขายและเป็นสิทธิ์ของเราโดยชอบธรรมที่จะขายสินค้าถูกไหมอ่านะครับมันเปิดจากตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำเรื่องของ community ทำ creative แล้วนะครับ ต่อมาคงต้องมาดูกันครับว่าแล้วเวลาไหน เป็นเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะโพสต์ เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือเวลาที่ลูกค้าเราอยู่ เพราะเราต้องชัดเจนก่อนในข้อแรกครับว่าลูกค้าเราคือใคร ถ้าลูกค้าเราคือพ่อบ้านแม่บ้าน นั่นหมายความว่าเราโพสต์ได้ ทั้งวัน พ่อบ้านแม่บ้านทำไงฮะ กวาดบ้านไป ถูบ้านไปทำกับข้าวไป เปิดไหม เปิด TikTok เปิดช่องทางต่างๆ ถูกไหม เออ ถ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านเขาอยู่บ้านทั้งวัน เราโพสต์ตอนไหนก็ได้ แต่ถ้ากลุ่มเป้าหมายเราเป็น มนุษย์เงินเดือนล่ะ โพสต์ตอนไหนดี ตอนเดินทาง ตอนเช้าใช่ไหม ตื่นมา ตื่นมาอาจจะดูก็ได้นะครับ เข้าห้องน้ำเข้าห้องท่า ช่วงเดินทางก็ดูถูกไหม เพราะก่อน เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง ประมาณสักประมาณตีห้าถึงประมาณหกโมงครึ่ง ถูกป่ะ เจ็ดโมงครึ่ง อันนี้ควรโพสต์ อีกทีโพสต์ตอนไหนดี ตอนเที่ยงไหม ตอนเที่ยงอาจจะเล็กน้อยถูกไหม ด้วยเวลาเร่งรีบเนาะนะครับ คนกลุ่มเนาะ แต่ถ้าคนต่างจังหวัดอาจจะมีเวลานะครับ หลังนั้นก็คือหลังเลิกงาน ห้าโมงครึ่ง ถูกป่ะ ห้าโมงครึ่งกลับไปละ เริ่มเดินทางต่างๆ แต่จะรีแลกซ์จริงๆ นอนดูจริง หนึ่งทุ่ม สองทุ่มใช่ไหม ต่อมาครับ จะประสบความสำเร็จได้ก็คือ การมีส่วนร่วมกับผู้คนในชุมชน เขาคอมเมนต์มาเป็นไงครับ ตอบไหม ตอบนะ เขารีทวิตเป็นไงครับ ต้องไปขอบคุณเขาไหม ถูกป่ะนะครับ ไปต่อครับ ก็ติดกระแสครับ กระแสตอนนี้เรื่องอะไรครับ กระแสตอนนี้ การเมือง ใช่ไหม เออ จะไปแตะการเมืองยังไงให้ดูแล้วมันไม่เสียศูนย์ อันนี้ไปคิดในมิติของ Creative Content นะครับ อ่า เล่นได้ไหม เล่นได้นะ แต่ต้องคิดด้วยว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับธุรกิจเรา ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ เล่นได้ แต่ต้องหามุมเล่นดีๆ ถูกไหม อ่ะ มีอะไรอีกที่เป็นกระแส มีเอฟเฟกต์ มีฟิลเตอร์ มาฟิลเตอร์ มี challenge filter ของตัว TikTok เนี่ยเขาจะมาเฮ้ยสัปดาห์นี้เดือนนี้มีฟิลเตอร์อะไร ตอนนี้นะ คุณเล่นแบบนี้นะ เราก็ติดตามเกาะกระแส เหล่านี้ไปด้วย เราถึงจะมีโอกาสนะครับ ดึงดูดคนเข้ามาและสร้างการมีส่วนร่วม อ่ะ ไปต่อครับ ให้ความสำคัญกับตัว เอส อี โอ TikTok นะครับ ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อจะทำให้คนหาเจอใน TikTok อย่างที่หนึ่งครับ ในคลิปครับ ในคลิปนะ เราต้องรู้ว่าลูกค้าจะค้นหาคำว่าอะไร เราจะพูดคำนั้นบ่อยๆ ประเด็นต่อมาครับ ชื่อฮะ เวลาเราโพสต์ เราโพสต์มันจะมีรายละเอียด ที่เราใส่ไป วลีแรก ที่ใส่ ควรจะเป็นคำค้นหา เป็นวลีเลยนะ เป็นวลีไม่ใช่แท็กนะนะครับ ใส่คำนี้ไป ใส่คำนี้ไปนะมันจะช่วยค้นหาเจอ ต่อมาครับคือตัว hashtag hashtag ก็ควรจะมีคำค้นหาเหล่านั้นอยู่ด้วยนะครับ การไลฟ์ครับ สร้างกิจกรรม สร้างการมีส่วนร่วมนะครับ เทคนิคการไลฟ์ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เอาใจกล้าๆเข้าไว้นะใจกล้าๆเข้าไว้นะพาไปดูบรรยากาศนี้อย่างผมเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็มีไลฟ์อยู่เนาะเนี่ยก็มีไลฟ์บรรยายอยู่นะครับ เชิญครับ ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์นะฮะหรือร่วมมือกับดาว TikTok แล้วกันนะครับ และอย่างที่บอกเนาะไอ้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยในในในความเห็นผมเนาะนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แต่ขอเพียงเขาเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายใกล้เคียงกับเรา สามารถจับมือกันได้ แต่ถ้าในเชิงหลักของวิชาการเนาะนะคำว่า micro influencer อาจจะมีคนติดตามสักประมาณแสนหนึ่งนะครับ micro influencer อาจจะหลักหมื่นทำนองนี้นะครับ แต่เราเอาใน pattern ที่เฮ้ยมันใช่กลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆ ลงโฆษณา TikTok ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะ shortcut นะผมใช้คำว่า shortcut เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในเชิงของผู้ติดตาม ทั้งในเชิงของยอดวิว และทั้งในเชิงของยอดขายนะครับ ถามว่าทำไมผมพูดยอดขายสุดท้าย พูดยอดวิวก่อน สร้าง engagement สร้างการมีส่วนร่วม สร้างการมองเห็นก่อนเออแล้วค่อยค่อยสร้างเรื่องของการมีส่วนร่วม ถูกไหมนะสุดท้ายก็เพิ่มเรื่องของตัวยอดขาย แต่ถ้าไปขายเลยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ